ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นตัว LED พร้อม Daylight ตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย 150 แรงม้า warranty ก็ยังเหลือการรับประกันก็เหมือนเดิม มีตัวกล้องมองหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดจอตัวนี้ก็คือจะเป็นตรงตัวเลยนั่นคือจอ Android นะครับ ก็คือสามารถบันทึกได้นะนี่เดี๋ยวกดเข้าให้ดู นี่เรากดไปแบบนี้นี่นะ อันนี้คือกล้องหน้ารถ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับแคปตัวเตี้ยน่าใช้เนี่ย หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงเป็นตัว อีซู ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นในคลิปนี้อันได้รถเข้าใหม่มา 1 คัน เดี๋ยวเอามาแนะนำรีวิวแล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวรถทั้งคันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่ารถมันมีแค่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ คันนี้เนี่ยจะเป็น ISUZU D-MAX X Series 1.9 ตัวรถปี 22 ไมล์หลักหมื่นกิโลนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงาน X Series เนี่ยมันจะมีออกมาหลายสีถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสีที่เราเห็นกันตามท้องถนนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่มาสัก2สีด้วยกัน ก็คือจะเป็นตัวสีดำแล้วก็สีขาวมีสีแดงด้วย แต่ถ้าเกิดอย่างสียอดฮิตเลยก็จะเป็นตัวสีขาวอยู่แล้วแน่นอนนะครับคำว่า X Series เนี่ยคือมันเป็นตัวชุดแต่งไม่ได้เป็นตัวเกรดรุ่นย่อย เพราะนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นคนละส่วนกันนะครับ นั่นก็คือจะมีตัวสติกเกอร์คาดกลางฝากระโปรงหน้าแบบนี้ โลโก้ Isuzu จากโครเมียมจะเปลี่ยนมาเป็นตัวสีแดง แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยที่มันเป็นตัวดำเงา มันก็จะมีการตัดด้วยสีแดงเหมือนกัน ถ้าเกิดอย่างโฉมจากตัวกระจังหน้าเขี้ยวเล็ก2ชั้นแบบนี้ หมายความว่าอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงปีประมาณ 2022 กับตัว 2023 นะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นตัว LED พร้อม Daylight แล้วก็ตัว Spotlight เนี่ยจะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาเพื่อนต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ครับ ว่าถ้าเกิดอย่าง Isuzu เนี่ยตัวเกรดท็อปที่สุดเนี่ยเขาจะเรียกว่าตัว Z แต่ในแบรนด์ของ Isuzu เนี่ยมันไม่ได้เอาตัว Z มาทำเป็น X Series แต่มันเอาตัว LDA มาทำเป็น X Series เพราะนั้นถ้าเกิดจุดสังเกตง่ายๆสำหรับการดูว่าเป็นตัว Z หรือเป็นตัว LDA ดูจากตัดหมอกด้านหน้าได้เลย อันนี้อย่างในกรณีเงื่อนไขต้องเป็นรถเดิมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตามมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องเนี่ยก็จะเป็นตัว 1.9 แต่อย่างในปีปัจจุบันเนี่ย ตรงนี้คือมันค่อนข้างที่จะไม่ชัวร์นะฮะ เพราะว่าแคปตัวเตี้ย Isuzu มันมีตัวเครื่อง 3,000 ใส่มาให้ด้วย ถ้าเกิดอย่างแคปทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชัวร์หรืออาจจะไม่ได้มั่นใจว่านี่คือ 1.9 หรือว่านี่คือ 3,000 ต้องเปิดฝากระโปรงหน้าดูตัวเครื่องยนต์แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย 150 แรงม้า กับเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อันเห็นเลยว่ามันชัดเจนนะ นั่นคือในเรื่องตัวออปชั่นมันดีนะครับ แล้วก็การออกแบบรูปทรงเนี่ยยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือ การออกแบบมาเป็นในสไตล์ของวัยรุ่น หรือแบบสวยคงทนตลอดกาลนะครับ 1.9 เนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ประหยัด บางคนก็อาจจะบอกว่าประหยัด มันขึ้นอยู่กับลักษณะในการขับขี่ของแต่ละท่านอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับคานหม้อน้ำด้านหน้าเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ แก้มด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมด ตัวหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี ดูจากไอ้นี่ก็รู้ครับ ฉนวนกันความร้อนเนี่ย คือมันยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมฮะขอบยังเหลืองอยู่เลยนะครับ เพราะนั้นอย่างคันเนี่ยไม่เกิน 20,000 โลแน่นอน อันเนี้ยนะบอกเลยว่ารถปีใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เปรียบกับรถปีเก่าเยอะ แต่มันก็จะเสียเปรียบกันในเรื่องตัวราคาที่มันอาจจะมีราคาที่สูงกว่าตัวรถปีเก่า แต่อย่างหนึ่งที่มันได้อย่างชัดเจนในเรื่องตัวข้อดีเลยคือ เราใช้รถเนี่ยแบบสบายใจได้นะครับ ส่วนไอ้นี่เนี่ยถ้าเกิดถามว่า warranty ศูนย์เนี่ยเหลือไหม แบบนี้ยังไงคือมันเหลืออยู่แล้วนะครับของอีซูพอมาเป็นตัวโฉมนี้ปุ๊บจะปรับเปลี่ยน warranty ใหม่เป็น 5 ปี 150,000 กิโลเหมือนกันในแบรนด์ของโตโยต้านะครับ อันนี้น่าจะนึกภาพออกกันนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้านะ อันรับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมอันรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ตรงนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีการลืมพูดไปบ้าง แต่พี่ๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดอย่างคันไหนบอกว่าอันขายตามสภาพก็คือตามสภาพ แต่ถ้าเกิดอย่างรถปีใหม่ๆแบบนี้เหตุผลในการที่เราจะ ขายตามสภาพเนี่ยมันไม่มี เพราะว่าอย่าง warranty ก็ยังเหลือการรับประกันก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยเส้นด้านข้างตัวรถเนี่ยมันทำมาใหม่สวยนะ เนี่ยมันจะมีการโค้งในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อนะครับ แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดปรับสภาพ เก็บทรงเก็บสีตัวรถรอบคันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนโลโก้ตัว X เนี่ยจะมีการเปลี่ยนใหม่ อยู่ในตำแหน่งของแก้มข้างนี่นะ สวยขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะไหมก็ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้แบบว้าวอะไรถึงขนาดนั้นมากนะครับ ส่วนตัวล้อ X Series ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำเงา หลายคนถามว่าขอบเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวขอบ 16 ยางติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงจะเป็นตัว Bridgestone นะครับ จะเป็นในซีรีส์ของ ขอบ 16 ที่ใส่กับตัวล้อ X Series เดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED มาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดอย่างแคปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยกับ4ประตูที่ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ย X Series เนี่ยมันเอาตัวรองท็อปมาทำปุ๊บ เพราะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าตัวรองท็อปเนี่ยมีออปชันอะไรที่มันเด่นๆบ้างนะครับ ฟิล์มติดมาแล้ว แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวภายในกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เนี่ยขออนุญาตเปิดแคปไปเลยก็แล้วกันทีเดียวนะครับไอตัวแคปด้านหลังนี่นั่งได้ อันนี้อันคงไม่ต้องนั่งให้ดูนะมันน่าจะเห็นภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยนี่คือมันชัดเจน จะปรับขึ้นปรับลงอะไรพวกนี้คือได้หมดนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวรอยเม็ดอาร์คนี่เดี๋ยวอันแกะให้ดูนะ โอ้โหยางนี่คือแบบยังเหนียวอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้พวกรอยคราบเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่สนิมนะครับ มันเป็นตัวรอยคราบกาวยางนะ ซึ่งตรงนี้เราเอามือลูบมันก็หายไปหมดแล้วนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมด จุดคมสวย เม็ดไข่ปลาเห็นชัดเจน เว้นระยะช่องไฟทุกอย่างสวยงาม รวมถึงตัวซอกด้านในข้างประตูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวประตูหน้าหรือประตูแคปตอนหลังเนี่ย สวยกิ๊บเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ คือน็อตมันไม่เกิดสนิม เพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปแต้มสีหรอกนะครับ อันนี้เราก็ดูกันแบบง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะ พอเวลาอันดูตัวรถแคปในกรณีที่ลูกค้าอาจจะเอาตัวรถมา turn เนี่ยอันจะดูในตำแหน่งฝั่งนี้เยอะ นะครับ เพราะว่าอย่างในกรณีที่เราอาจจะมีการสมมุติเหตุการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุของตัวรถ เราก็สามารถที่จะเน้นพุ่งเป้าไปในจุดใดจุดหนึ่งก่อนไปในลำดับแรกได้ แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ถ้าเกิดพี่ๆอาจจะดูแล้วรู้สึกยังไม่ชัวร์มาดูตัวจริงที่ร้านได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ด้านหลังเนี่ย ไฟท้ายจะให้มาเป็นแบบตัวท็อป ซึ่งตัวไฟเบรกมันจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้ากับตัวด้านท้ายเนี่ยคือมันจะคาดในลักษณะเดียวกันนั่นคือจะอยู่ในตำแหน่งตรงกลางแบบนี้นะครับ มีตัวกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็สำหรับ diffuser เนี่ยหรือสเกิร์ตด้านหลังเนี่ย อันนี้สวยขึ้นกว่าตัวรุ่นก่อนหน้านี้เยอะนะครับ นี่ก็คือจะเป็นจุดเด่นของตัว X Series นั่นก็คือหมายความว่ารถกระบะแคปหรือรถกระบะ4ประตูที่มีตัวสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายสติ๊กเกอร์ที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่นแบบธรรมดานะครับ อันนี้มันสามารถที่จะมองในมุมการใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือถ้าเกิดอย่างสมมุตินะฮะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอา X Series แบบนี้ ไปใส่ตู้วิ่งใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไหม ได้นะครับ แต่ก็จะรู้สึกว่าแบบมันน่าเสียดายรถนิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราใช้ทั่วไป หรือว่ากำลังหาแบบราคาที่มันประหยัดกว่ามือหนึ่ง แต่ขอในสภาพที่แบบเหมือนมือหนึ่งมากที่สุด อันนี้อ่านว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคันในประเทศเลยนะสำหรับมือสองที่ไมล์น้อยแล้วก็ราคาดีนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
มาครับตามมาดูภายในกันบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสี่ประตูเนี่ยหรือตัวสูงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวเตี้ยนะฮะโดยในลำดับแรกเนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น สีดำแล้วก็มีการคาดด้วยลาย X Series ที่มันจะไล่โทนเฉดจากดำไปเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะอันนี้คือแบบสวยมากนะครับ แล้วก็สำหรับเก๊ะเก็บของจะมีให้ทั้งหมด2ช่อง ก็จะเป็นช่องใส่ของแบบธรรมดาทั่วไปนะ ไม่มีอะไรแบบเยอะนะครับ แล้วก็พวกสมุดคู่มือในการใช้รถ เซ็นเซอร์เปิดปิดแจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับ แล้วก็ เครื่องเล่นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวจอ Android มันไม่ใช่เครื่องเล่นเดิมนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวจอ Android นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูใหม่นะครับ สำหรับตัวจอปกติเนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กกว่านี้ แต่ก็สำหรับตัวเกรดแบบ LED เนี่ย มันก็จะมีเป็นพวก Android Auto กับ Apple CarPlay มาให้ แต่ถ้าเกิดจอตัวนี้ก็คือจะเป็นตรงตัวเลยนั่นคือจอ Android นี่นะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ จริงๆเนี่ยจอขนาดเนี้ยราคาไม่แพงหรอก อันว่าไม่เกิน 3,000 มีทอนด้วยซ้ำ แต่มันก็จะเป็นในส่วนของเวอร์ชั่นใหม่ๆ หรือในเรื่องของระบบปฏิบัติการใหม่ๆแรมเยอะ รอมเยอะอะไรอย่างแบบนี้ เนี่ยนะฮะ ก็ขึ้นจะมาเป็นหน้าจอแบบนี้ให้เราเล่น อัปเดตได้นะครับ มันก็เหมือนแท็บเล็ตดีๆเครื่องนี้แหละ ที่ย้ายจากเล่นในบ้านย้ายมาอยู่ในการเล่นในรถ แล้วก็สำหรับตัวกล้องมองหลังนี่มีนะ นี่แหละเข้ากล้องมองหลังให้ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังก่อนนะครับ ก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยคือมันจะไม่มีแบบนี้ มันจะเป็นแค่ตัวกล้องมองหลังแบบธรรมดา คราวนี้เนี่ยอันเห็นอย่างหนึ่งนะก็คือจะเป็นในติ่งตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหน้ารถ นะครับ ก็คือสามารถบันทึกได้นะนี่เดี๋ยวอันกดเข้าให้ดู มันจะเป็นตัวเมนูชื่อนี่ XD XCDV เนี่ย นี่เรากดไปแบบนี้เนี่ยนะ อันนี้คือกล้องหน้ารถ ปรับตั้งค่าได้นะครับ อันนี้เห็นว่าถ้าเกิดพอเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้มันก็ดีนะ หรือไม่งั้นต้องเอาตัวSD card เนี่ยไปเสียบต่อเข้าคอมอีกทีก็ได้ ที่เหลือก็ปกติเลยครับ Google Play Store อันนี้ก็ลงเป็นตัว User ใช้งานในการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หมดเหมือนเดิม ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ย ตรงนี้จะให้มาเป็นแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ power outlet กับ USB ตัว AUX อันนี้เซ็นเซอร์แจ้งเตือน airbag นะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยอันนี้ดี นะครับ เพราะว่ามันจะมีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้ มันอาจจะเป็นแบบอะไรที่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีการใส่มาให้นะครับ ส่วนเราขึ้นมาจากตัวพวงมาลัยเนี่ย มันจะเป็น multifunction แค่ฝั่งเดียว เพราะว่าสำหรับอย่างแบบนี้คือมันเป็นตัวเตี้ย ระบบตัว cruise control เนี่ยมันเลยไม่มี ไม่ได้จำเป็นอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียอย่างเดียวเลย แล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ไฟหน้าสามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3 ระดับนะครับ แล้วก็พวกมองข้าง ไอ้พับมองข้างเนี่ย ถ้าเกิดยังพับมองข้างเนี่ยนะ ต้องใช้มือพับแบบนี้นะ เพราะว่าไอเนี้ยคือมันยังไม่ได้มีใส่มาให้ แต่ถ้าเกิดปรับเลน LR ซ้ายขวา left right อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นไฟฟ้าให้มาทั้งหมดแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างจากตัวสูงก็คือตัวเบาะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง X Series เนี่ย เบาะเนี่ยตัวเตี้ยเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเบาะผ้า นะครับ อันนี้คือมันเป็นสำหรับตัวเตี้ยอย่างเดียวเลย ก็จะมีการปักโลโก้เดินได้ทำสีให้มันเป็นในลักษณะของดำและสีแดงนะครับ ส่วนอีกอย่างที่สวยนะก็คือจะเป็นตัวผ้าหลังคาด้านบนแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว X Series เนี่ยหรือ Isuzu มันทำตัวพิเศษออกมาเนี่ยนะฮะผ้าหลังคาเนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบนี้ อันนี้คือมันจะสวยมาก เพราะว่าพอเวลาเราดูเนี่ยมันจะคุมในโทนเดียวกันทั้งหมด ก็คือจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคอนโซลเป็นสีดำผ้าหลังคาเป็นสีเทา มันจะให้ความรู้สึกในการมองอีกแบบหนึ่งเลย อันนี้คือชัดเจนนะฮะ ส่วนตัวเลขไมล์เนี่ยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 14,998 กิโล อันว่าตีซะว่า 15,000 ก็ได้ มันขาดอีก 2 กิโลเนี่ย 15,000 แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกกันเลยว่ารถสำหรับปี 22 เนี่ยปีนี้ปี 25 อายุตัวรถเท่ากับ 3 ปี พอเวลาเท่ากับ 3 ปีปุ๊บใช้งานไป 15,000 นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยโคตรๆนะครับ แล้วก็สำหรับมือหนึ่งเนี่ยราคามันก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านเลยเข้าใจในส่วนต่างตรงนั้นว่า ถ้าเกิดอย่างเราพอที่จะหา X Series ในการที่ลูกค้าต้องการแคปสวยๆสักคันหนึ่งแต่เน้นเป็นแบรนด์ Isuzu อยู่แล้ว และออก X Series ไปเลย เท่ากับว่าเราไปซื้อตัวธรรมดาที่มือหนึ่งแต่ถ้าเกิดพอเรามาซื้อมือสองได้รถมือสองไม่ 15,000 และได้เป็นตัว X Series แบบนี้ อันว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ X Series ที่อันได้เข้ามาใหม่คันนี้ พอสวยถูกใจและก็สามารถที่จะซื้ออ่านได้ไหม ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ออกรถในเดือนนี้อ่านมีโปรโมชั่นให้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นอันขออนุญาตบอกราคาก่อนนะฮะ คันนี้อันขายนะ 539,000 บาท ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในราคาป้ายแดงเนี่ย ราคามันจะอยู่ประมาณสัก 724,000 บาทประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นตัว4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยราคามันจะขึ้นไปเป็นเลข8แต่ถ้าเกิดยังเป็นแคปตัวเตี้ยมันอยู่ประมาณ72 72 724 726 ประมาณนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะสำหรับตัวนี้เหลือเพียง 539 ไม่ 15,000 รถอายุ 3 ปีได้ X Series เทพๆแบบนี้ อันรับประกันเลยว่ายังไงมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วแน่นอน แต่ถ้าเกิดอยากได้ความคุ้มค่ามากกว่านี้ อันมีโปรโมชั่นให้สำหรับดูคลิปอันมาออกรถดีในนี้นะ 1. อันฟรีประกันภัยให้ทันที 2. อันจัดส่งฟรีทั่วประเทศ 3. อันมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน 4. อันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี แล้วขับให้ขับฟรีอีก 45 วัน เอาแบบนี้ไปทั้งหมดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างคันนี้เครดิตดีคือฟรีดาวน์ได้ สบายๆเลยเพราะว่ายอดจัดมันได้เยอะสำหรับตัวรถปี 22 แบบนี้ พี่ๆท่านใดที่กำลังดูอยู่และสนใจ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาตอนนี้เลยก็ได้ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านทันที ถ้าเกิดถูกใจ X Series Cab ตัวเตี้ยคันนี้ ติดต่อมาได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ